เมื่อสักครู่นี้คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคค่ะแถลงผลการประชุมศบคชุดใหญ่ออกมานะคะก็มีประเด็นหลักๆอยู่ที่ว่าคงมาตรการเคอร์ฟิวแล้วก็ work from home ที่ใช้อยู่นี้นะคะให้คงต่อไปจนสิ้นสุดเดือนกันยายนคือก่อนหน้านี้ที่มีการปรับมาตรการนะคะก็จะไปถึง สิบสี่ กันยายนดังนั้นก็ยืนยันแล้วว่าเคอร์ฟิว work from home และมาตรการควบคุมโควิดเดิมที่ใช้อยู่นี้จะใช้ต่อไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายน ส่วนพื้นที่นะคะยังเป็นพื้นที่เหมือนเดิมค่ะสีแดงเข้มยังมี ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดง สามสิบเจ็ด จังหวัดแล้วก็พื้นที่ควบคุมสีส้มนะคะก็มี สิบเอ็ด จังหวัดอันนี้ตามเดิม นอกจากนั้นยังมีการแถลงเรื่องแผนการฉีดวัคซีนที่จะได้มาในช่วงเดือนตุลาคมด้วยนะคะทั้งหมดเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านโดส จะแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม จะเป็นประชาชนทั่วไปอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สาม สูตร อย่างที่เราทราบกันแล้วคือ Sinovac Astra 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 และ Astra Pfizer นะคะ อันนี้ประมาณ สิบหกจุดแปด ล้านโดส กลุ่มนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี Pfizer สอง เข็มค่ะ สี่จุดแปด ล้านโดส แรงงานในระบบประกันสังคม Sinovac Astra ศูนย์จุดแปด ล้านโดส หน่วยงานอื่นๆ สูตรไขว้นะคะ Sinovac Astra ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านโดส และคนที่ได้รับเข็มกระตุ้นเข็มที่สามหลังจากฉีด Sinovac สอง เข็มไปแล้วจะได้ Astra อีก ศูนย์จุดห้า ล้านโดส ทีนี้เข้าใจว่าหลายท่านคงอยากทราบเรื่องของเด็กเป็นพิเศษนะคะในข้อสองไปดูอีกกราฟิกหนึ่งนะคะการให้บริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์สำหรับคนที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปในประเทศไทย เห็นชัดๆเลยนะคะว่าเป้าหมายคือเด็กที่อยู่ชั้นมัธยมปีที่หนึ่งหรือหก มหนึ่งถึงมหกนะคะหรือปวช ปวส หรือเทียบเท่าระยะแรกเนี่ยจะเป็นเด็กมสี่ถึงมหกกับปวช ปวส ก่อนนะคะแล้วถัดจากนั้นถึงจะไล่ลงไปต่ำกว่าชั้นมปลายลงไปเพราะฉะนั้นมปลายเตรียมตัวเลย
อืม
มปลาย ปวช ปวส ได้ก่อนใครเพื่อนซึ่งรูปแบบการฉีดก็จะผ่านสถาบันการศึกษาต่างๆที่น้องๆสังกัดอยู่นะคะ